ค่อยกลัว อาวุธของคู่ต่อสู้ เหมือนเสพติดความเจ็บปวดนะเตะไปยิ้มไปมีความสุข โอเค เดี๋ยว นักเรียนที่สนใจเดี๋ยวครูกำลังทำคอร์สวันเสาร์อาทิตย์ตอนเย็นอาจจะ มีเคลลูกิอีกสักรอบหนึ่งเผื่อให้นักเรียนมายืดเส้นยืดสายนะครับถ้าเป็นคอร์สเฉพาะแบบนี้จะไม่แพง จะเป็นคอร์สนักกีฬานะครับเราเรียน อาจจะต้องครั้งละ3 ชั่วโมง การชำระเงินอาจจะสัก500 บาทพอทุกเดือนไอเดือนละนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะถูกลงนะครับเดี๋ยวขอครูไปคิดก่อนเพราะว่าหลายคนเนี่ยครูเห็นทักษะด้านการ เตะดีนะดีเลยแหละแต่เพียงแต่ว่ายังขาดอะไรอะการฝึกฝนนะครับเทคนิค วันนี้นะครับสิ่งที่ครูเห็นในการสอบสายก็คือเป็นห่วงเรื่องการฟันอิฐอย่างอื่นไม่ค่อยห่วงห่วงฟันอิฐ แล้วก็การลุกลับของสายต่ำๆซึ่งยังทำปอแปะปอแปะเมื่อกี้ครูให้เห็นแล้วนะครับของพี่สายแดงนักเรียนได้เห็นแล้วว่าเขาเข้าคู่ลุกลับกันยังไงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปการลุกลับจะไม่มีให้เดี่ยวแล้วนะ ต้องเข้าคู่เท่านั้นนะครับ เพราะนักเรียนจะได้ทักษะในเรื่องการป้องกันตัวด้วยแล้วก็เรื่องของสมาธิ แล้ววันนี้นะครับครูไม่อยากพูดมากแล้วเพราะเวลาเราล่วงเลยเกินเวลาแบบชั่วโมงหนึ่งก็อยากให้นักเรียนกลับไปพักผ่อนนะครับ พี่สายแดงครูต้องชื่นชมนะครับมายืนนี่เลย คนที่ พี่โบก้าวมา พี่ว่า พี่บีน พี่ยุนเพราะพี่สี่คนนี้จะเป็นพี่ที่ ทำฟอร์มคือทำรูปแบบของการจัดสอบวันนี้นะครับเขา วางแผนคิด ว่าจะทำยังไงอะไรยังไงนะครับหลายอย่างทั้งพื้นที่การจัดเตรียม ก็ทำได้ดีมากครูก็ชื่นชมนะครับว่าไม่มีอะไรที่ น่าตำหนิอย่างมากแต่เราได้เห็นไหมครับพี่สี่คน เราทำงานย่อมมีปัญหาใช่ไหมพอมันมีปัญหาเราได้เห็นปัญหาใหม่ๆนี่ไงสิ่งที่ครูอยากให้เราได้เจอมันเรื่อยๆการได้เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยมันดีตรงที่ว่า ปัญหาแต่ละรอบการสอบมันก็มีใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆอย่างวันนี้เราก็เห็นแล้วนะปัญหาที่เกิดขึ้นอะไรต่างๆ ก็จะเอากลับไปแก้ไขนะครับเราจะได้พัฒนาต่อ นักเรียนปรบมือให้กับพี่สายแดงด้วยครับ นะครับพี่พาวพอดีว่าพี่พาวติดภารกิจไปแข่ง ส่วนใหญ่จะไปแข่งวิ่งซ้อมวิ่งเพราะพี่ก็เป็นตัวภาคนะครับ ก็ เลยไม่ค่อยได้เข้ามาปรึกษาหารือเรื่องนี้เชิญกลับเข้าที่ครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ กับสายดำสองท่านด้วยพี่ลูน่า พี่ลูน่า พี่แพรว ไอคนนั้นไม่เรียกหรอกมัน ปราบเด็กอยู่ พี่ผู้กันนะครับ สามคน วันนี้นะครับ พี่เขาจบ สายดำพี่เห็นพี่ดูน่าเนี่ยอย่างเงี้ยสายดำด้านสี่นะครับสามารถสอบสายสี่ได้แล้วตอนนี้เรียนอยู่มอะไรลูกม.3นะครับ <coughs> แต่คุณวุฒิทางด้านเทควันโดด้านสี่ สามารถพูบอย่างคุณเหลิมไม่อยู่อย่างเงี้ย คุณเหลิมไปต่างประเทศไปเที่ยวต่างประเทศเงี้ยหนูน่าสอบสายแทนเงี้ยหนูน่าทำการได้เลยนะครับคุณสายยังทำไม่ได้นะคุณสายยังทำไม่ได้คุณสมทำไม่ได้พี่ผู้การยังทำไม่ได้นะ พี่แพรวดักหนึ่งนะครับ ตบมือให้พี่ดูน่าด้วยครับมีใจมาวันนี้ ขาดเรียนมาแล้วเนี่ยเรียนกวดวิชาพี่เขาอยากเป็นแพทย์ทหาร นะครับจะไปได้ไปรักษาพี่ผู้กันถูกยิง พี่ผู้กันเป็นตำรวจนะครับพี่ผู้กันเรียนอยู่ โรงเรียนเตรียมทหารปี2ปีหน้าแยกเราเข้าที่สามพราน นะครับปีหน้า พวกเรามีอะไรก็ คุยได้นะครับใต้โต๊ะชอบนะใต้โต๊ะชอบ โอเคพี่ผู้กันนะครับตบมือให้พี่ผู้กันด้วยครับ นี่ก็ต้องเข้าโรงเรียนวันนี้ไปภาคที่เห็นพี่เขาดำนี่ไม่ใช่อะไรนะไปภาคทะเล7 วัน
ไม่ได้อาบน้ำ
อาบน้ำทะเลเนี่ย ส่วนพี่แพรวนะครับพี่แพรวนี่นั่งเครื่องมาเมื่อคืนจากเชียงรายพี่เรียนพี่เขาได้ ไปเรียนอยู่ที่มหาลัยแม่ฟ้าหลวงที่เชียงรายนะครับ ครูไลน์ไปถามบอกแพรวน้ำท่วมเป็นไงลืมไปมันอยู่บนดอยโอ้ถ้าน้ำท่วม มหาลัยมันสงสัยประเทศเราก็อยู่ไม่ได้แล้วล่ะ เขานั่งเครื่องมาเมื่อคืนจริงๆลงเครื่องกี่โมงครับเมื่อคืน6 โมงเย็นนะครับแล้ววันนี้ก็มา รู้ว่าที่เรามีการแข่งมีการสอบสายนะครับพี่เขาก็ มาเลยนะครับตั้งใจที่เข้ามาดูน้องมาช่วยเนี่ยคือน้ำจิตน้ำใจนะครับหลายคนที่รู้เรื่องแต่ยังมาไม่ได้เพราะว่าพี่เขาติดบางคนก็ติดสอบติดในนู่นนี่เยอะแยะแต่เราจะเห็นว่า พี่สายดำนะครับพี่สายแดงของเรา เต็มที่กับน้องๆพวกเราก็ทำให้ดีหมิงยืน เดี๋ยวส่งไปเคป๊อปเลยเหรอ ป๊อปคอร์นกันไหม โอเคนะครับ มีอะไรสงสัยอีกไหมครับถ้าไม่มีผู้ปกครองมีอะไรสงสัยถามเลยครับเดี๋ยวคุณเหลิมจะได้ปิดชั้นเรียนแล้วครับ หิวไหม โอ้โห
แม่คณะเอามาแจกให้คนละ
และที่เราลืมไม่ได้ขาดไม่ได้นักเรียน
ผู้ปกครองมาให้
ขนมจากผู้ปกครองมีมาตลอดเวลาโดยเฉพาะวันนี้คุณแม่พี่วาวาพี่มีนแล้วก็แม่ของพี่คณะเนี่ยของน้องคณะเราเอามาให้แต่เราต้องขอบคุณทุกๆผู้ปกครองทุกหมดยุ เชลคีเก ทั้งหมดขอบคุณผู้ปกครอง ยุ พี่ชาลีมีอะไรเล็กน้อยไหมครับสักนิดไหมวันนี้ไม่มีนะ โอเค ทั้งหมดยุ เชล คีเก ปิดชั้นเรียน
ยุชึดเคเล
ชิดโช ขอบคุณครับ อ้าวผู้การดูหน้าแจก